Mutability หรือว่าความสามารถในการเปลี่ยนแปลงค่า value ของตัวแปร สมมุติว่าเรากำหนดตัวแปรชื่อว่า myNumber กำหนดให้มีค่าเท่ากับ แปด จากนั้นเรา print myNumber มานะครับ มันก็สามารถ print ได้ตามปกติ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาตัวแปร myNumber นะครับ มาใส่ค่า assign value ใหม่ สมมติว่าเป็นค่า สิบ เราลอง print อีกครั้งหนึ่ง มันจะขึ้นบอกว่า cannot assign twice นะครับ to immutable variable ก็คือมันไม่สามารถ assign ค่า value ให้กับตัวแปรที่เป็น immutable หรือว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ วิธีการนะครับก็คือเราจะใช้งานตัว key keyword คำว่า mut หรือว่า mut หรือย่อมาจาก mutable นะครับ เข้าไปด้านหน้าตัวแปร เมื่อเราทำแบบนี้ปุ๊บ เราสามารถเปลี่ยนแปลงค่าครับ เปลี่ยนแปลงค่าใหม่ได้ ค่า value ใหม่ได้ออกมาเป็น สิบ แต่ข้อยกเว้นของมันก็คือถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจาก type นะครับ ตัว integer สามสิบสอง บิตเนี่ยให้มันเป็นคำว่าให้เป็นเป็น string นะครับ เป็นแบบนี้ ลองรันดู สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันบอกว่า expect integer นะครับ found string ก็หมายความว่ามันต้องเป็น type data type ชนิดเดียวกันเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการนะครับ จะ print ตัว string ออกมาจริงๆ เราสามารถกำหนดตัวแปรใหม่โดยใช้ keyword let แบบนี้ เมื่อเรารันปุ๊บเราสามารถ print ตัว string นั้นใหม่ได้นะครับ แต่ว่าตัว my number นะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะถูกบล็อกไปโดยอัตโนมัติ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น shadow นะครับ